หลอดขึ้นอุ้มเมียตะขาตายโหงตะขา ไอ้ยักษ์ไปอ่ะน้องนกที่ห้ามไม้กับน้ำที่ห้ามเมียโอ้ยคอยบ่ห้ามเมียใครใครอุ้มกันไว้ อุ้มตะขาตายตะขา มันควรจะตำเนื้อไม่เชื่อเดี๋ยวเลย ถ้าไม่อุ้มเมียให้อุ้มเองมาแต่พวกคนนี้กูอุ้มรอดอย่างชัวเวอร์ แก้วมาแล้วก็นี่กรานกู นั้นต้องเดินทางกันวันนี้นะจ๊ะค่ะไกลไหมล่ะบ้านของพี่อ่ะเออ ฉันไม่ต้องบอกหรอก ให้เป็นความตื่นเต้น อะไรก็ไม่รู้ เราคอยประจำหรือนำพา ตอนนี้มาเติดน้อง เรานำเนื้อทองดอกนอกกรุงศรี นี่เราต้องบอกความจริง การที่นำน้องยิ่งมาวันนี้ พี่จะนำข้าวปราบุรี น้องนานาครมีติลา จะพอปีก็ลำบากที่อยากจนหน้ามน น้องนี่น้องคงมีปรารถนา แต่จะให้แต่งงาน กับผู้ที่จะได้เป็นราชา ตอนนี้รูปาน้องสาว น้องฟังสิให้เข้าใจ ต่อปีเป็นดอกยาแต่ดอกฟ้า ตอนนั้นหรือนานาน้อง ต่อจะนำปีขึ้นประดับแจกันต่อ องค์หญิงหามีตีไหน สุภา สุภาวดีกลับถวายบังคมนะพระเจ้าค่ะอะไรไม่รู้ ดูสิทำไมอ่ะ พี่ศรีไพรนี่ทำอะไรแปลกๆมีที่ไหนฉันมีหน้าที่จะต้องปรนนิบัติพัดวีพี่ล่ะนะพี่เป็นลูกชาวนาชาวนาน่ะดีที่สุดเลยชาวนาน่ะเป็นผู้ที่สร้างอาหารในมวลมนุษย์ พี่เป็นองค์ราชาแล้วจะรู้ชีวิตของชาวนารู้ไหม อืมยังไงยังไงก็เป็นสามีของน้องนั่นล่ะ เราบอกไปทีนี้ว่าเราก็ยิ่ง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  แต่ไม่แกเหลือก็จะคนในตามที่คนนี้ ใช่ไหม เลือกใครตามที่เกี่ยวเคยเลยว่าเราก็ไปปราบโจรหนึ่งปี มองติดแล้ว ติดไอ้ตองแล้ว ลุยเลยเปลี่ยนเลยได้ตั้งติดติดเลยกูเลย อ่ะเดินทางต่อกันดีกว่านะคะ เออฉันจะบอกเธอตามตรงนะสุภาวดี อะไรอ่ะ ฉัน ฉันมามา พูดไปสิ มันต้องพูดนะพี่แก้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา เธอยอมรับไหมว่าตอนนี้เธอเป็นกรรมสิทธิ์จะแล้ว ค่ะฉันเป็นกรรมสิทธิ์พี่ศรีพี่ศรีไพรไปปราบขุนโจรมาได้ค่ะฉันต้องเป็นเมียของคุณน่ะ ไม่นะเธอไม่ใช่เป็นเมียของฉันแต่เธอต้องเป็นเมียของเจ้านายฉัน เจ้านายของพี่ศรีไพรใครอ่ะ ชื่อนายมิลันลูกของนางมันลา มิลัน มิลันลูกนางมันลา ใช่ ฉันมาอาสาปราบขุนโจรผาตมินเพื่อจะนำเธอไปแต่งงานกับนายมิลัน ไม่ค่ะ ฉันจะไม่แต่งงานกับนายมิลัน เสด็จพ่อนะจริงฉันแต่งงานกับคนอื่นเพื่อหนีนายมิลันฉันไม่แต่งค่ะ เธอต้องแต่ง เธอปฏิเสธไม่ได้เธอเป็นกรรมสิทธิ์ฉันได้ขุนโจรมาฉันไม่แต่งกับนายมิลันนะ แต่ถ้าคนอื่นนะครับ คนอื่นจะแต่งทั้งนั้นค่ะ ครับวันนี้นะครับคือว่าไอ้องค์ยิ่งเหลือก็สักคนครับ ในสี่คนเราเนี่ยเราปราบขุนโจรทั้งเพเหลือก็สักคนครับผมก็แนะนำมาเหลือป้อมกับช่วยนะ มาลงเอา บักท่องได้มาแล้ว เธอต้องแต่งกับนายมิลันนะเธอเป็นกรรมสิทธิ์ฉันแล้วนะ ฉันไม่แต่งเด็ดขาด ฉันจะไม่แต่งงานกับนายมิลันฉันจะแต่งกับพี่ศรีไพรนี่คือผัว เธอต้องแต่งกับมิลัน พอทราบก้าวว่าไงทราบแต่ง พอนั้นกับมิลัน คราวนี้ยืนนอกสั้น พี่เสียเพราะฉันมีปรารถนา ชีวิตนี้ไม่มีวัน เจ้ามีลันมาเป็นปัจจดากอดกายาเก้าแล้วรอ บอกว่าน้องไม่ยอม พี่สีไพรฉันไม่แต่ง ฉันจะแต่งกับพี่สีไพร นะ ใครจะแต่งกับมิลาน เธอไม่รู้ว่าสีไพรนี่คือองค์หญิงเบญจลักษ์ แล้วก็สีไพรก็อยู่ในฐานะที่บอกเธอไม่ได้ นะคนดี คนดี จะแต่งไหนมิหลานก็คือข้าฉันไม่แต่งเธอต้องแต่ง เธอจะต้องแต่งกับนายมิหลานฉันไม่แต่ง อ๋อไปกลางหลังแหละต้อง นะ กลับสู่นครค่ะเสด็จพ่อจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เลย มิหลานจะยกกองกำลังมาทำอะไรคุณไม่ได้นะเข้าสู่นครเธอต้องแต่งกับนายมิหลานเข้าใจไหมฉันไม่แต่ง พี่สีใบพูดอีกคำเดียวพูดสิ ฉันจะวิ่งชนต้นไม้ให้คุณดู ฉันรักคุณฉันจะไม่แต่งกับนายมิหลานพูดสิฆ่าฉันสิ ฉันไม่แต่งเธอต้องแต่งฉันไม่แต่ง จะยิงจนต้นไม้จะจริงนั่นก็ยิงเวลาวันนั้นก็แล้ว ไม่น่าอีบอกก่อน <coughs> ทีหลัง <coughs> เล็ก <coughs> ก่อยเอาจุล ไปจับตัวให้ได้ มันจะเป็นอ่ะแล้วจะจะรู้จะได้พ่อฉันอยู่ที่ไหน ฉันทำเพื่อพ่อฉันเหมือนกันฉันสงสารลูกผู้หญิงเหมือนกันแต่นี่มันเป็นโอกาสเราได้อย่างเราต้องเสียอย่าง ถ้าเสด็จพ่อฉันสิ้นชีวิตล่ะ ไปจับตัวสุภาวดีแล้วจะจะนำแม่นายมิลันฉันยอมชั่วเพื่อพ่อใครจับได้จะเอาเลย อืมติดขังแล้วไปน้องเมีย ให้น้องเมีย มาครับมาครับไป ตอนนี้ถูกบังคับรับไม่ได้น้องมีแต่ หมดแล้วแรงชีวิตนี้ ยิ่งหามันมีปัญหา ตอนนี้ถูกบังคับรับไม่ได้น้องมีแต่ หมดแล้วแรงชีวิตนี้ ยิ่งหามันมีปัญหา เสด็จพ่อมาถูกหลอก เสียแล้วหรือเจ้าสุปาละวิ่งกับป่าจนต้นไม้ ตอนนี้บอกว่าเธอไม่ยอม เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกไม่มีความกล้าพอที่จะไปกราบทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ หนูจะกตัญญูพ่อแม่ให้ประเทศชาติอยู่ร่มเย็นเป็นสุข หนูจะไม่แต่งงานกับนายมิลานขอชั่ว สุภาวดี เธอไม่รักษารับสั่งของเสด็จพ่อเธอเป็นกรรมสิทธิ์กันแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ฉันไม่หยุด บอกสิว่าแต่งงานกับน้องฉันจะหยุดเธอต้องแต่งกับมิลานฉันไม่แต่ง แล้วเข้าแล้วเข้า ข้าบ้านใครไปเดือนไหนใครให้ความช่วยเหลือตีให้มันลงในความตักอย่าไว้ใครจับได้จะบอกกัน เธอจะบ้าหรือไงสุภาวดี เธอหยุดเดี๋ยวนี้ฉันไม่หยุด คุณต้องแต่งงาน ฉันไม่แต่งเธอต้องแต่งกับพี่กันฉันไม่ยอม ช่วยด้วย ฮะ อย่า อย่าเธอหยุดเดี๋ยวนี้ฉันไม่หยุด เกิดอะไรขึ้นเหรอน้อง ก็ไล่ตามฉันมาค่ะ เออ ฉันบางทีอาจจะช่วยเธอได้ เขาเป็นใครอ่ะ ไปหลบอยู่ข้างหลังฉันก่อนดิ สุภาวดี เธอจะหนีไปไหนหายไปไหนอ่ะ คุณระวังตัวให้ดีนะคะ สุภาวดี เธอจะหนีฉันไปไหนสุ หลีกทาง อย่างนี้สัตว์นะมันทำกัน ไอ้การไล่ต้อนตัวเมียนี่สัตว์ มึงอยากตายนักเหรอ ตอนนี้มายืนลักทางหรือขวางหน้า ตอนนี้บอกว่างาตีตาย อวดเป็นลูกผู้ชายบางทีชีวิตมึงจะปลิดตัดใจ มูจะง่ามการมาซอดกูบอกว่ามีปลอดภัย แอบจะในตัวเป็นมนุษย์ ที่มีจิตใจดุจสัตว์ป่า หืม นั่งลงสงบสติอารมณ์หายใจเข้าปอดลึกๆแล้วนึกลงไปที่ว่าสิ่งที่คุณไล่ตามเนี่ย มันเพศเดียวกับแม่เราใช่ไหม มึงมึงเคยตายไหมล่ะไอ้หนู อย่าแบงไงบ้า อยู่ในโอวาทที่ มึงหมึกไม่เม็ดนะทำขั้นนี้นะ มึงหมึกไม่เม็ดนะกันเดี๋ยวนึงกันเอาตาตัวตากันแต่กันเดี๋ยวจ้องกูเดี๋ยวมัดนะ น้องเช้าครับค่ะ น้องรถไฟแล้วนะขอบคุณมากค่ะลุงกับก้อยน้องใบเฉย ถ้าถึงโรงหม้อกับน้ำเกลือแหลนเช่นเดี๋ยวนะ ลุงช่วยได้เลยค่ะลุงไม่พื้นแล้วน้องไอ้หนุ่ยเออ เด็กเรียกลุงเลยอย่างน้องเปียบอยู่แล้ว แหละอยู่อ่ะน้ำแล้วมั้งก็โทษ ให้ก็โทษละเด้อค่ะปีพิษไปอืมเอาแล้ว นี่เองต้องการเจ็ดมันเรื่องอะไรอ่ะก็ไม่มีเรื่องอะไรนักหนาแต่ผมอยากให้ความถูกต้องมันเกิดขึ้นสังคมมันจะสงบได้มนุษย์เราต้องอยู่ด้วยความเป็นมนุษย์ มึงมึงมึงนี่สุภาวดีออกมาออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ออกเนี่ยคุณบังคับฉันแต่งงานกับคนที่ฉันยังไม่แต่งอ่ะ คุณจะไปบังคับเขาได้ยังไง ได้เอ็งต้องการจะตายเลยไอ้บ้าวอย่าขึ้นคำว่าตายแต่ กูกล้ามาแล้วก้าวอย่างชิบต่างมึงดิ บุกเข้าไป ก้าวไปกันตรงนี้ไม่ต้องไหวมัน ให้ มีอะไรกับเราฮะเข้าใจไหมได้มันเพื่ออย่างไรมีอะไรกับเรา โบงกี่คนอย่างเฮะ ตะกุยตั้มปลือรู้ นาว่าจ้อง แต่ถ้าจ้องก็พอดีแหละตัวโน้ชูกับน้องจักริดตัวล่างชูกับมึงหรือมึงป่าบยิ่งนี่ละคนอ้าวรู้จักปันบ่ติ ปันเป็นในบาทหลวงนี่บ่ดิ นี่ฉันอยากจะพูดกับเธอดีๆอ่ะเนี่ยหน้าตาเธอก็น่ารักนี่ นี่เป็นมนุษย์ที่รูปหล่อด้วย เธอมีสติปัญญามีทรัพย์สมบัติที่เป็นรูปสมบัติทำไมเธอไม่รู้จักเอาอกเอาใจอ่ะ ผู้หญิงเนี่ยก็ชอบความอ่อนโยนนุ่มนวล นุ่มมันยากับนวลแม่เท้า แม่เท้าใครปะ แม่เท้าใคร แม่เท้าใครปะ รู้จักไหม แม่เท้าใคร มาจากแม่ เพื่อนด่าไม่เอาเลย เพื่อนด่ามึงเลย อย่าไปกว้าง คนเราก็ตามหน้าเรื่องเวรยอมระงับไม่การจ้องเวร แม่มันก็เหมือนแต่ไม่นั่นมันอีกเกิดมาเพื่อ แต่เราหาแล้ว ไปน้องแม่ยังเดินก็ได้ เฮ้ยนี่บักแก้วมาขึ้นลูกว่าไปลูกว่าเพราะคอยรบกันอยู่นุก เนี่ยลูกว่าตัวนี้เน่าหมดเลยนี่หนาวเรือดำทั้งต้นอ่ะลูกว่าดำเลยจุก น้อยได้กี่ลูกเนี่ยได้ลูกง้อมแดงแปรบแดงแปรบไป ไอ้ได้แต่มันโบนี่ลูกว่าดำหนาวอืม เฮ้ย ไปแลกดิ มาแต่เองมาแต่พกกันเร็ว วันนี้เดี๋ยวกำลังกายกันแล้วแม่กูปักเดินหน้าเลย ไม่ลงตื้อไรคนไอ้เหล่าทอดนี่ต้องตื้อจริงกลัวตื้อดัดดวงเลยตื้อไร ตื้อโม่เลยตื้อยาโม่ไว้อะไรแบบนั้น ตื้อไรเรา อะไร โอ้หวังให้เป็นน้อยมายืนกันอยู่เต็มมาได้น้องเมีย โอ้ไล่ก้นหนูกันแล้วโบมนะ แล้วมึงจะยังมองอะไรไหลหนูมึงชื่ออะไรอ่ะฉันชื่อจักริดจักริดเหรอ มึงรู้จักคนชื่อสีไพรไหมบอกกันอย่าต้องกัน เนี่ยเพิ่งรู้มาแต่บางกว้างกว่าหรือว่าซื้อนี่แล้วติดแล้ว กูตั้งมาแล้วตั้งเพื่อนหนักโทษในห้องกั้งแล้วว่าอย่าให้แต่นอนเคย ติดตรงนี้ติดเติม รวบเลย